ครับสำหรับพี่น้องที่ติดตาม ResQ Farm นะครับ ตอนนี้ก็ ResQ Farm ได้เดินทางมาถึง ห้า ปีแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากหลาย ๆ ช่วงนะครับ เราก็มีการปรับตัวหลายอย่างนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีการเปิดฟาร์มและเปิดร้านอาหารตามคำสั่งของรัฐบาลนะครับ ก็มีลูกค้าให้ความสนใจและเข้ามาดู ResQ Farm มากครับ วันนี้เนี่ยเราก็มีกลุ่มนะครับ ก็เราเป็นตัวอย่างกลุ่มของลูกค้าที่เราพาเดินชมฟาร์มแล้วก็เข้ามาทานอาหารที่ร้านนะครับ แล้วก็พามาเดินดูฟาร์ม พี่โบก็บรรยายเรื่องของการเออ อยู่แบบ ResQ Farm สไตล์ ResQ Farm ว่าเฮ้ยเราอยู่แบบนี้ได้อย่างไร ไปดูโรงเห็ดแบบค่าไฟศูนย์บาทเป็นยังไง ส่วนของเออการปลูกต้นอ่อนนะครับว่าต้นอ่อนที่เราปลูกเนี่ยปลูกด้วยแสงเนี่ยมันเป็นยังไง รวมถึงเรื่องของการมาดูว่าเขื่อนฝายแก้มลิงคลองไส้ไก่เนี่ยเรา สามารถมาสร้างให้กลายเป็นแลนด์มาร์คและอยู่ตรงกลางใจกลางฟาร์มของเราเนี่ยได้อย่างไร รวมถึงพาเดินพาดูเรื่องของการใช้ควันในการไล่แมลง อีกทั้งมีทั้งเรื่องของแปลงผักสลัดที่เป็นแปลงใหญ่นะครับมีขนาดโต๊ะประมาณ สิบสอง โต๊ะนะครับโต๊ะยาว สิบห้า เมตรนะครับแล้วก็ค่าไฟศูนย์บาททั้ง สิบสอง โต๊ะเนี่ย ไม่ได้ใช้พลังงานจากไฟฟ้าจาก การไฟฟ้านครหลวงคือใช้จากโซลาร์เซลล์โดยใช้ปั๊มแค่หนึ่งตัวแผงหนึ่งแผง นะครับรวมไปถึงการบริหารจัดการน้ำทั้งหมดนะครับในฟาร์มว่าในฟาร์มของเราเนี่ยทำให้น้ำไหลได้ยังไงในฟาร์ม ก็ใครที่สนใจนะครับมาดูข้อมูลเหล่านี้นะครับได้ที่ ResQ Farm นะครับก็ มีคาเฟ่ร้านอาหารอยู่ด้านหน้านะครับซึ่งมีสเต็กมีพิซซ่านะครับเตาฟืนนะครับแล้วก็มีสลัด ซึ่งเป็นผักสลัดที่ from farm to table ก็คือเอาผักสลัดจาก ในฟาร์มไปเสิร์ฟที่ร้านนะครับงั้นคอนเซปต์ของร้านแล้วคือเสิร์ฟทุกจานจากฟาร์มหลังร้านครับยังไงก็ฝาก ResQ Farm และ ResQ Cafe ด้วยครับ